ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านผมเต้ BettaHub นะครับ คลิปนี้ เรามาเพาะปลากัน สองคู่ คืออากาศให้ดูอากาศก่อนนะ อากาศมัน ฝนมันตกพึมพำ คือเมื่อคืนน่ะมันครึมๆมาแล้วผมก็เลยเอาปลาน่ะเลือกไว้สองคู่ เอามาเทียบไว้นี่ตอนเช้าประมาณตอนนี้10 โมง เดี๋ยวมาดูแต่ไม่ได้ปล่อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามี คู่ไหนบ้างว่าทำไมถึงเลือก แบบนี้โอเค ไปดูกันครับ นี่ครับ คู่ที่หนึ่ง นี่เทียบไว้เอามาวางไว้เมื่อคืนนะ ก็ น้ำก็ไม่มีนะฮะ ประมาณ 3-4 ข้อ นะ4 ข้อพอดี เอียงนิดนึงทำไมถึงเอียง ตรงนี้จะตื้นกว่าตรงนู้นไง เทียบไว้คืนเดียวบอดกระจายเลย ตัวนี้จะเป็นคอก กาแล็กซี่มัลติเบ็ดเหลืองนะฮะ ตัวที่เป็นคอกเดียวกับ ที่ส่งไปประกวดไอตัวเหลืองแต่ตอนนั้นเกล็ดมันไม่เคลือบไอตัวนั้นที่ได้ที่3มาล่าสุด อันนี้คอกเดียวกันตัวผู้นี่ อันนี้น้องเต็งหนึ่ง นี่ ตัวนี้ผมชอบเกล็ดมันเคลือบมันสวยดี นะฮะ ส่วนตัวเมียก็เป็น คนละคอกนะฮะผ่าเลือดคนละเลือดเลยไม่มีเลือดเดียวกันเลย ตัวเมียนี่จะเป็น multicolor นีโม่ multicolor yellow base นะฮะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ให้ตัวเมียก่อน นี่ ตัวเมียเป็ดเหลืองเลยนะฮะ ก็หน้าโค้งมนนะฮะนี่ หางเปิดนะครับ เน้นตัวเมียหางเปิด ก็คืออย่างที่บอกกลางติด ยิ่งกลางติดแบบไม่มีช่องโหว่ระหว่างกระโดงกับชายน้ำยิ่งดีฮะ แล้วใหญ่ๆยิ่งดีนี่เป็ดเหลืองด้วย คือเป็นนี่นิโม่ดิเป็นกาแล็กซี่ multicolor นะฮะ ปลาตัวนี้5 เดือนนะครับ5 เดือนในกำลังดี อ่ะลงไปที่เดิม ส่วนตัวผู้ ให้ดูฮะ ตัวผู้นี่ C shape คือเกรดประกวดฮะตัวนี้ คือก่อนที่มันจะเคลือบมันก็เนื้อในมันก็เหลืองอยู่แล้วฮะ นี่ฮะแต่มันเคลือบแล้วตัวนี้อายุประมาณสัก7 เดือนแล้วครับ นี่ฮะ อายุเยอะแล้ว นี่ฮะทิ้งไว้คู่แรกนะฮะเดี๋ยวไปดูคู่สองครับ คู่สองนี่ยังไม่ก่อวอร์ดนะ เพิ่งเอาไว้เมื่อคืนอ่ะดูตัวเมียก่อน ตัวเมียเป็นมุกทองนะฮะเดี๋ยวเห็นไหม ตัวนี้ก็ คือเกล็ดเคลือบเลยไม่เป็นมุกเลยเกือบจะเคลือบทั้งตัวนะฮะ นี่ฮะดู ไข่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเอามาขุนอย่างนี้เอาแต่ว่าเป็นมุกทองแบบหนังดำเนื้อดำนะครับ ส่วนตัวผู้ ปลาเนี่ยปลา4 เดือนเป็นนี้แหละ3 เดือน4 เดือน มัน ไม่ค่อยฟิตเดี๋ยวผมหาตัวผู้ก่อน คือมันจะไม่เหมือนพวกปลา5-6 เดือนเนาะ พร้อมก่อบอดอะไรเงี้ยนี่ตัวผู้ ตัวผู้นี้ก็มุกทองข้อเดียวกันฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีมุก ชนะติดแดง1 ขีด นี่ คือ ตัวเมียเก็บมันเยอะไง ผมก็เลยตัวผู้ไม่มีมุก เพราะว่ามันจะได้ไป balance กันในรุ่นลูก ก็คือลูกจะได้ติดมุกเยอะๆถ้าเอามุกกับมุกแบบลอกเยอะๆเข้ากันมันจะยิ่งลอกเลือดโค้ยแรงมันจะลอกเยอะมุกมันไม่ค่อยมี ถ้าเอาเกล็ดกับเกล็ดเข้ากันมันจะยิ่งเคลือบ เนี่ยเทคนิค ก็เผื่อเอา เกล็ดเกือบมุก กับมุกหรือว่าไม่มีมุกนะ ลูกจะมุกเยอะ เนี่ยทำมุก อันนี้เดี๋ยวค่อยปล่อย ประมาณสัก5 โมง 6 โมงเย็น ก็ปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันแล้วก็พรุ่งนี้ ทุ่ม 2 ทุ่มค่อยมาดูว่าได้ไข่ไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูบ่อนี้บ้าง บ่อนี้ก็ตามนี้แหละฮะเหมือนกันฮะเอานิโม่ตัวเมียไปเปิดเกล็ดตัวผู้ ก็ ปล่อย5 โมงเย็นเหมือนกันครับ2 คู่สงสัยจะได้ไข่ได้คู่เนี่ย สำหรับนะครับสำหรับคลิปนี้ พามาเพาะปลา2 คู่ เทียบปกติผมก็จะเทียบเงี้ยเทียบวันหนึ่งหรือไม่ก็เทียบคืนหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเทียบหรอกก็ อากาศดีๆก็จับโยนใส่เลย อันนี้ก็จับโยนไปแล้วคู่หนึ่งมีแถมอันนี้คู่แถม คู่นี้กำลังก่อวอร์ดเราแอบดูกันดีกว่านะ อันนี้เอาไว้ตั้งแต่วันก่อน เนี่ยวันนี้เพิ่งจะ รัดเดี๋ยวดูกัน นิโมโก รัดอยู่ไหม น่าจะรัดกันอยู่ที่นะอ้าวนี่ไงรัดกันอยู่ นี่กำลังช่วยกันเก็บไข่ขึ้นวอร์ด นี่ฮะ ปลามันจะรัดกันช่วงประมาณ เนี่ยฮะ8 โมงถึงบ่าย 3 4 โมงเต็มที่เลย5 โมงเย็น ก็คือช่วงเนี้ยมันจะรัดกันจะได้ไข่ทีละ10 ใบ 20 ใบก็เรื่อยๆชั่วโมงนึง10 20 ใบก็เก็บขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเย็นนะฮะ นั่นแหละมันถึงหยุดรัดกัน นี่เห็นไหม รัดกันอยู่รัดกันอยู่ชัวร์ ใต้บอร์ด สำหรับคลิปนี้ก็ ชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยครับ สวัสดีครับ